ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้พาจะมาพูดถึงเรื่องแว่นที่เราใส่อยู่ แล้วเราจะมีความรู้สึกว่าแว่นมันไม่ตรง แว่นมันเบี้ยวอยู่ตลอดเวลานะคะ ค่ะ เพราะว่าพักหลังๆเนี่ยพาเจอบ่อยมากเลย กับลูกค้าบางคนที่เขามาบอกว่า คุณพามีความรู้สึกว่าแว่นที่ใส่อ่ะมันเบี้ยว แว่นที่ใส่อ่ะมันไม่ตรงนะคะทีนี้พาก็จะมาบอกว่าให้คุณเพื่อนๆเนี่ยลองสังเกตดูนะคะว่าแว่นที่เราใส่อยู่นะคะ ว่าเราวางไว้เราวางบนโต๊ะนะคะ ในลักษณะแบบนี้ในลักษณะปลายขาชี้ขึ้นนะคะ เราวางไว้แล้วเนี่ยคือปลายขามันกระดกไหมมันกระดกแบบสูงต่ำแบบนี้ไหมถ้าสมมุติว่าเป็นนั่นมีโอกาสว่าเป็นที่ว่าแว่นมันเบี้ยว แต่ถ้าสมมุติว่าวางลงแล้วแว่นมันตรงนะคะ คือด้านนี้จะไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่นะคะ ด้านนี้เนี่ยคือส่วนใหญ่แล้วมันเป็นที่ว่า ขาตรงช่วงนี้คือเหมือนกับว่า สั้นยาวไม่เท่ากันนะคะ เวลาคนที่วัดหรือช่างที่ดัดแว่นให้ อาจจะดัดปลายขาที่ไม่เท่ากัน หรือว่าแบบประเภทที่ว่าหูข้างหนึ่งอยู่ใกล้ อีกหูข้างหนึ่งอยู่ไกล มันก็จะเป็นไปได้จากตรงช่วงโค้งของตรงนี้นะคะ โค้งของปลายขานะคะ ทีนี้เรามาดูว่าถ้าสมมติว่าหน้าแว่นที่เราวางลงไปแล้วเนี่ยข้างใดข้างหนึ่ง มันไม่กระดก ถ้ามันกระดกแสดงว่าแว่นเบี้ยว แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่กระดกล่ะ มันเป็นเพราะอะไร เขาจะบอกว่าถ้าสมมติว่าเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ย ถ้าหน้าแว่นไม่กระดกนะคะ ถ้าเราใส่ขึ้นไปแล้ว เรามากดตรงทัดดอกไม้ คือลักษณะว่าให้กดลงนะคะ ไม่ใช่กดเข้าแบบนี้นะคะ เวลาเราใส่ขึ้นไปแล้วเนี่ย เราใส่ ถ้าสมมุติว่าเราใส่แมสนะคะ ให้เราช้อนจากข้างล่างตรงช่วงจอนเนี่ยนะคะ ให้ช้อนจากข้างล่างขึ้นไป แล้วก็ตรงทัดดอกไม้นะคะ ให้กดลงแบบนี้นะคะ ไม่ใช่กดเข้าหากัน ให้กดลงแบบนี้นะคะ ถ้ากดลงแบบนี้ปุ๊บเนี่ย หน้าแว่นตรงเนี้ย ตรงดั้งจมูกตรงเนี้ย มันจะวางในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วก็พอดี แล้วก็ตรงช่วงทัดดอกไม้ตรงนี้ มันก็จะเกี่ยวหูเราพอดี แล้วทีนี้เนี่ยเราลองมาดูว่า ถ้าเราใส่แล้วเนี่ย คือ ถ้าแว่นมันอยู่ในลักษณะเบี้ยวแบบนี้ ข้อแรกอาจจะเป็นที่ว่าหูเราสูงต่ำไม่เท่ากัน หรือแล้วยิ่งเดี๋ยวนี้เจอบ่อยที่สุดเลย ก็คือว่าตำแหน่งคิ้วไม่เท่ากัน เมื่อวานนี้พาก็เจอน้อง ก็เด็กวัยรุ่นน่ะนะคะ คือเขาไปทำคิ้วมา ซึ่งสมัยนี้เนี่ยการเขียนคิ้วเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกับการสักคิ้วสมัยก่อน คือพอสมัยก่อนนี่คือสักคิ้วนี่ปุ๊บเนี่ยพอเข้ามาถึงปุ๊บเราเห็นแล้วว่าเขาไปสักคิ้วมาเปิดดำๆแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ละ คือบางครั้งเนี่ย ลูกค้าบางคนเนี่ยเขาไปสักคิ้วมา เสร็จปุ๊บคิ้วสองข้างเนี่ย สักหนาบางไม่เท่ากัน ซึ่งถ้าเราไม่ใส่แว่นแล้วเราไม่เอาตำแหน่งแว่นมาวัด เราจะไม่รู้เลยว่า แว่นคิ้วเราเนี่ยคือสักมาแล้วเนี่ยสูงต่ำไม่เท่ากัน หรือหนาบางไม่เท่ากัน หนาบางในที่นี้คือหมายถึงว่าความหนาแบบนี้นะคะ กับความหนาแบบนี้นะคะ คือเส้นใหญ่กับเส้นเล็กอะค่ะ คือบางครั้งเนี่ยคือข้างนึงเส้นใหญ่ เส้นใหญ่กว่านิดนึง อีกข้างนึงเส้นเล็กเล็กกว่านิดนึง แต่พอเวลาเราใส่แว่นขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเห็นละตำแหน่งแว่นแบบนี้ แล้วเท่าที่สังเกตมาเท่าที่เห็น เวลาคนเขารีวิวมาเวลาสักคิ้วเนี่ยคือในลักษณะว่า คนที่ถูกสักก็จะหลับตา คนที่สักก็จะเป็นคนที่นั่นไป คือจะเป็นคนที่ทำไป แต่พอเวลาลืมตาขึ้นมาแล้วเนี่ย คนเราเนี่ยพอเวลาลืมตาขึ้นมาแล้วเนี่ยตำแหน่งตาความกว้างของลูกตาสองข้างมันจะไม่เท่ากัน พอสองข้างไม่เท่ากันปุ๊บเนี่ยเนื้อที่จากตาดำจากขอบตาตรงนี้กับเหนือคิ้วกับตำแหน่งคิ้วตรงนี้สองข้าง ถ้าสมมุติว่าตาไม่เท่ากันปุ๊บเนี่ยคือพื้นที่ตรงบริเวณนี้เนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันพอเวลาใส่แว่นเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกว่า แว่นไม่เท่ากัน แว่นใส่แล้วแว่นเบี้ยวหนึ่งอาจจะเบี้ยวมาจาก คิ้วที่สักหรือทำมาสูงต่ำหรือ เส้นใหญ่เล็ก หรือตอนที่สักมาคิ้วอาจจะตรง แต่ว่าตาเราเนี่ยลูกใหญ่ลูกเล็กคือแบบ การเบิกตาของเราเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ อันนี้คือเป็นไปได้ 100% เลยค่ะ เพราะว่าคนเราเกิดมาเนี่ยถ้าหูสูงต่ำก็เป็นไปได้ หูข้างหนึ่งอยู่ใกล้เข้ามาอีกข้างหนึ่งถอยออกไป อันนี้ก็เป็นไปได้ หรือว่าคิ้วสูงต่ำหรือว่าตาใหญ่ตาเล็ก พวกนี้เป็นองค์ประกอบของสาเหตุที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าแว่นเบี้ยว ตลอดเลยค่ะ แล้วก็คือข้อสำคัญที่สุดคือว่าเวลาเราใส่แว่นขึ้นมาแล้วเนี่ย พอเวลาเราใส่พอเราถอดแว่นออกมาแล้วเราใส่แว่นเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราจะมีความรู้สึกเหมือน แว่นมันกระดก ทั้งที่ตาเราก็ปกติคิ้วเราก็ปกติ แต่มันอยู่ตรงที่สันจมูกของเราตรงนี้ สันจมูกสองข้างตรงนี้ คือตำแหน่งกระดูก มันไม่เท่ากัน มันเหมือนกับคนเราบางคนเนี่ยกางนิ้วออกมาปุ๊บเนี่ยคือนิ้วจะตรง บางคนกางออกมาแล้วเนี่ยคือ กระดูกมันคดเหมือนกันตรงดั้งจมูกเนี่ยสองข้าง ข้างหนึ่งบางทีเนี่ยมันจะมีกระดูกที่โปนออกมา ฉะนั้นกระดูกที่โปนออกมาปุ๊บเวลาเราใส่แว่น ถ้าเป็นใส่แว่นพลาสติกมันก็คือจะกลายเป็นว่าข้ามันจะกดจมูกข้างหนึ่ง แต่ถ้าเป็นกรอบเป็นกรอบโลหะที่มีขา แป้นจมูกแบบนี้ มันก็จะมีความรู้สึกว่าใส่แล้วเนี่ยคือมันกระดกมาข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งมันจะลอย มันก็จะกลายเป็นว่าขาแว่นขาแป้นจมูกเนี่ยมันไปกดทับข้างใดข้างหนึ่ง มันก็จะมีความรู้สึกว่าเจ็บนะคะ ค่ะ ก็เลยว่าคลิปนี้ก็เลยเอามาบอกเพื่อนๆว่าบางครั้งเนี่ยเราใส่แว่นแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าแว่นมันเบี้ยวหรืออะไร แว่นมันไม่ได้เบี้ยวเลย แต่องค์ประกอบ เขาเรียกอะไรนะสัดส่วนบนใบหน้าเราที่มันเบี้ยวมากกว่านะคะ มันเบี้ยวไม่ใช่แว่นเราเบี้ยวนะคะ บางคนโหนกแก้มไม่เท่ากัน ก็เป็นไปได้ อย่างของพาเนี่ยคือโหนกแก้มไม่เท่ากันนะคะ แต่คิ้วเรานี่คือคิ้วเราเขียนได้ เขียนให้มันเสมอกันหรือว่าบางครั้งเนี่ยเราเล็งแล้วเนี่ยโอเค คิ้วมันไม่ตรงหรือว่าคิ้วมันนั่นอันนี้คือเราแต่งได้เสริมได้นะคะ แต่ ขอบตาคนเราอ่ะไม่เท่ากัน อย่างถ้าสมมุติว่าเป็นช่วงอากาศปกติ ตาพาจะเท่ากัน แต่เมื่อไหร่ที่มันเป็นภูมิแพ้ขึ้นมาหรืออากาศมันไม่ดีหรืออะไรเงี้ย ตาพาข้างหนึ่งจะโตอีกข้างหนึ่งจะตี่ อันนี้เป็นปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราจะมาดัดตามแว่น แว่นจะตามสายตาเรา บางครั้งมันก็ไม่ได้ ซึ่ง ถ้ามันเป็นที่ปัญหาตรงนี้บางครั้งเนี่ยถ้าสมมุติว่าช่างแก้ไขให้ได้เขาก็จะแก้ไขให้ได้ แต่ถ้าสมมุติว่ามันเกินกำลังหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจบางครั้งเราก็อาจจะต้องมองข้ามไปนะคะ ค่ะ ก็เลยว่าคลิปนี้ก็เลยเอาความเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาบอกเพื่อนๆเนี่ยนะคะ เพราะว่า 2-3 วันนี้เจอบ่อยมาก แล้วเมื่อวานนี้ก็เจอน้องอยู่คนหนึ่งที่แบบดัดเท่าไหร่ก็ไม่ตรง ดัดเท่าไหร่ก็ไม่ตรง จนตอนหลังเนี่ยก็เลยบอกเขาว่า ก็เลยต้องพูดความจริงว่าคุณน้องคะคุณน้องพอทราบไหมคะว่าคิ้วเนี่ยเขียนมาไม่เท่ากัน เขาก็บอกอ้าวจริงเด็กป้าพา ถึงได้ชี้ให้เขาดูเป็นจุด ถึงขนาดเราต้องเอาไม้ที่วัด center ตาเนี่ย เหมือนไม้บรรทัดนะคะมาวัดให้เขาดู ถึงน้องก็ถึงได้รู้ว่าโอเคคิ้วนี่คือหนาบางไม่เท่ากันจริงๆค่ะ อันนี้ แก้ไขด้วยแว่นต้องแก้คือแก้ไขด้วยแว่นได้ไหมได้ แต่เวลาวางไว้เวลาวางบนโต๊ะมันจะต้องมีข้างใดข้างหนึ่งที่กระดกขึ้น นะคะบางครั้งเราจะเอาแว่นให้ตรงแล้วก็วางบนโต๊ะต้องให้ตรงไม่กระดกอันนี้คือ ค่อนข้างที่จะยากกันนะคะค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พาด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีเพื่อนๆท่านใดมีความรู้สึกว่าแว่นที่ใส่แล้วมันเบี้ยวและแก้ไขไม่ได้มานะคะเดี๋ยวพาจัดการให้ได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ